สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang พลังคาถาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ปกป้องคุ้มครอง คาถาอันทรงพลังจากหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ ที่เชื่อกันว่าปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากอันตราย ทั้งชนะศัตรูหมู่มาร และกันอาวุธทุกชนิด คาถาชนะศัตรูหมู่มารให้ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องว่า ชัยโยชัยโยชัยโยย่าโมออกศึก หรือพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติ ชัยโยชัยโยชัยโยย่าโมออกศึก หรือบริกรรมนะโมติตันตา นะโมตันตาติด คาถานะโมตาบอดของหลวงพ่อคูณกันอาวุธได้สารพัด คาถากันปืนหลวงพ่อคูณให้ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วท่องว่า นะบังดินโมบังไฟพุทธบังลูกทาปิดปากกระบอกยะมิให้ออก นะโมตันตาติด นะติตันตาโตนะ คาถาศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นเกราะคุ้มครองปลอดภัยและมีชัยชนะเหนือศัตรู และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ